สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
อืมก็ดีทุกคนส่งมานวลเลย
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดเป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
นวด ตัวที่สอง
ครับ
ค่ะ ของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ เป็นจังไดคุณพ่อ ฝันเมื่อไรนี่
มันขึ้นบ้าน
คืนบ้านนี่เนาะ
อ่า
ฝันจังไดนอ
พันพัน เขาไปในวัด ไปหาผู้สาว
อืมฝัน
หาผู้สาวบ่ดีไปเห็นผู้สาวเก่า
อืม
เห็นผู้สาวเก่าเขาจำศีลอยู่นะเดือนนี้เขาจำศีล เขาจำศีลในวัดเก่าศาลาเก่าที่กี่เห็นว่าศาลาเก่าห่างๆที่กี่
อืม ครับ
นี่กูด้วนที่กี่ได้ ในกลางวัดมัน
ครับ
มันก็ยังจำศีลอยู่คนละเพิ่นก็ตัวว่าโอ้อยากกินตำหุงเด้ตัวว่าเพิ่นเลย ลงมาจากจำศีลไปซื้อตำหุงให้เฮือนไม่ใช่นมพี่ละ
ครับ
เขาขายของข้างนอกอยู่วัดเขาไปขายข้างใน
ค่ะ ค่ะ
เลยไปซื้อตำหุงให้จอกหนึ่งและจอกสนิทนะ
อืม
เพิ่นโอ้เพิ่นซื้อตำหุงให้กินให้กินตัวผู้บ่าวผู้สาวเขาเขามักกันมากผู้สาวเก่าเขาคนนะผู้สาวเก่าเขาได้นะคนนะ
อืม
คนในหันแล้วว่า
ค่ะ
ผู้สาวเก่าเขาก็ซื้อกันกินตัวคนที่ว่าเขาจะได้ไหนคนนะเขามักหักกันมาต้นแม่คนนะเขาอยู่ร่วมกันตลอดคนนะ มาเลยก็ย่างเข้ามาในวัดคือเก่าคือประจำศีลบ้านเพิ่นนะ
ค่ะ
จำศีลก็นอนแล้วให้ลูกกินนมไป ถึงวัดถึงศาลาห่างคน
อืม
ศาลาเก่าๆที่เกณฑ์ละ มาเลยแล้วเขาสิเมื่อเด้อวะจำศีลซะจำจำก็จำไปต้องสิเมื่อวะ เมื่อได้มักกันคือเก่าละคนอยู่คือเก่านะบ่ได้ป้าสิมดอกคนนะ
อืม
ยังหักอยู่คือเก่านะบ่ป้ากันสิมเลยได้สุด ยังหักแห้งมันนะ ยายยังก็ซื้อให้กินนะผู้บ่าวนะผู้สาวนะซื้อให้ผู้บ่าวกินนะ
อืม
เขาก็บอกอยู่หักเขาบอกว่าได้เพราะว่าของเขาคนเราผู้สาวเขาผู้บ่าวเขาคนนะ มันเลยซื้อให้ มันเลยมันมันหูเมื่อย่างมามันหูเมื่อมานะ เลยไปคิดเลขว่าว่าเลขมันเปลี่ยนไปตัวหนึ่งตัวว่าเลข
อืม
มันเปลี่ยนไปตัวหนึ่งเลขสามตัว
ตัวอะไรเป็นผม
ฮะตัวตัวหายไปของหันแล้วมันก็เปลี่ยนตัวหนึ่งเปลี่ยนเลขหนามัน
เปลี่ยนตัวอะไรเปลี่ยน
นี่จะหายเก่า หาหนึ่งนะมัน
เก้าหาหนึ่ง
สิให้เก้าหาหนึ่ง
เออ
อืมเก้าหาหนึ่ง
เป็นจังไดคือหวานเปลี่ยน เปลี่ยนแนวได้คุณพ่อ
มันเปลี่ยนเลขหาได้เลยที่กี้มันให้มันหายหกหาเนาะหกหาหนึ่งเนาะ
เพราะว่าคลิปแรกคุณพ่อให้ห้าหาหนึ่ง
หกหาหนึ่ง
เออหาหาหนึ่งนี่มันเปลี่ยนเลขเก่ามาใส่นะ
เป็นจังไดคือว่าเก่าเก่ามาแต่ไส
สลาเก่าเลยสลาเก่าก็มันมานอนถึงสลาเก่าให้ลูกกินนมคนหนึ่งเอง
อืม
นะ
ถ้าศาลาเก่านี่เป็นเก่าบ่คุณพ่อ
เก่าแล้วสลาเก่าๆแล้วบุญปั้นตะเก่าคนนะนอนอยู่หันเป็นจำศีลอยู่หันเด้เนี่ย
อืม
คุณมาใส่ออกมาเป็นจำศีลได้เนี่ย
ลากเก่า
ไผละจำศีล
สลาก
ผู้สาวยังว่าผู้สาวเก่ายังว่า
ผู้สาว
ผู้สาวผู้สาวเก่าสลากห่วยพ่อมันสิบ่มาตัวเก่าใช่บ่ล่ะคุณพ่อ
อ่ะ
สลากกับเก่าผู้สาวกับผู้สาวเก่า
อ่า
ห่วยที่มีแต่แนวเก่าๆว่าสิว่ามาตัวเก่าใช่บ่ล่ะ
ว่า เก่าอยู่เพราะว่ามันก็เก่าตัวนี่ตัวเก่าก็เก่ากับหาก็ก็เก่ามา
ครับ เออหานี่หาตัวเก่าอยู่
เก่าตัวเก่า
เก่าก็ตัวเก่าเนาะ
เออมาเปลี่ยนตัวเดียวหนึ่งเท่านั้นลูกกินนมนะนอนให้ลูกกินนมเทิงศาลาศาลาเก่าผู้สาวเก่า
อืม อืม
ค่ะ ผู้สาวเก่านี่เพิ่นมีชีวิตอยู่อยู่บ่คุณพ่อ
นี่มีแล้วแล้วพันเห็นเขาก็มีเสมอนี่แหละ
อืมยังบ่ทันได้เป็นหยังอยู่
บอกเป็นอย่างไร
ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
เออแต่ว่าเขาว่าผู้สาวเก่า
ฝันว่าเพิ่นมาเอาลูกนอนกินนมบ่
มันก็คือว่าทางศาลาเอาลูกกินนมบัด
เอาลูกนอนกินนมอยู่ทางศาลา
เออ
บ้านนี้ที่ว่าผู้บ่าวนี่เป็นไผล่ะคุณพ่อ
อืม
ฮะก็เฮาแล้วผู้
อ๋อ
อืมนี่ล่ะ
บ่าว
คุณพ่อบ่เป็นผู้บ่าวเพิ่น
นี่ล่ะผู้บ่าวเก่าอ้าวก็ยังว่าผู้บ่าวเก่า
เออ
อ๋อ
ผู้สาวเก่าเนาะ
แล้วพอผู้สาวเก่าใหญ่นะเขาก็ซื้อกินนะ
อืม อยากหยังคุณพ่อก็ซื้อให้เขากิน
เขาซื้อพอกิน
เขาซื้อให้พ่อกิน
อ๋อ
<laughs> พอว่าพอย่างไปเห็นเพิ่นจำศีลอยู่โอ้จะกินตำหูได้จมอยู่ผู้เดียวอยู่กลางอยู่กลางนะเพิ่นอยู่เทิงศาลา
อืม เพิ่นเลยมาซื้อให้กิน
เพิ่นเลยจมไปมาแล้วเพิ่นก็เลยลูกค้าก็ไปซื้อตำหูมาให้มามาเราไปซื้อตำหูไปซื้อตำหูก็ซื้อมาให้
อืม ผู้สาว
ซื้อมาให้ใส่โจก
ผู้สาวนี่ซื้อตำบักหุ่งมาให้คุณพ่อ
เออมาให้โจกนึงเท่านี้แล้วมันเขาจะ
อ๋อใส่โจกมา
เออก็กินที่ละวันคือแสบใจคือเส้นมีนี่นะแต่ต้องเส้นหุงเพิ่นคือเส้นมีนี่กินเอากินเอาผู้เดียว
อืม อ๋อ
ผู้สาวเก่า
พูดว่าหมายให้กินให้กินผู้เดียวเลยเลย
โอ้ แต่ว่าได้กิน
กิน
อืม เป็นคือเส้นหมี่นี่ แต่ว่าหั้นเป็นตำบักหุ่ง
เออ มันต้องหุง
โอ้
มาซื้อที่ทางวัตถุโค้งสุดเลย
ค่ะ ทางประตูโค้งทางพุ่นบ่คะ
นี่ถึง ทางนี้เนี่ย
โอ้ ทางพี่ทางพี่
เออคนมาเขาบอกให้ขายในวัด เขาจำศีล
ค่ะ
ผู้สาว
นะ
โอ
เก่านี่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
้
ยังมีแต่ว่า
ที่ฝันเห็นนี่ยังมีชีวิตบ่ทันเสียเนาะ
บ่ทันเสีย
อืม อายุจักปีแล้วคุณพ่อ
ไป
ผู้สาวเก่านี่ฮู้บ่
โมโหแล้วโมโหเขาแล้ว
เออบ่ฮู้เนาะ
แต่ว่าในความเป็นจริงก็เป็นผู้สาวเก่าอีหลีบ่
สาวเก่าอีหลี
อ๋อ
ผู้สาวเก่าซื้อตำบักหุ่งให้กิน
แต่ว่า สาวเก่า แต่ว่าผีในวัดนี่มันก็ว่าสาวเก่าคนเขาใหญ่นะเขาก็ซื้อกันกินตัวสาวเก่าเขาว่าเขาจะได้
อืม
โอ้แต่ว่าผีในวัดนี่เว้าถึงคุณพ่อ
คน เออสาวเก่าเขาก็ซื้อกันกินตัวคนนี้บอกเขายั่งคนเรา
โอ
ไม่ใช่ว่าเขาได้คนนะ
้ อืม
บอกเขาของของเขาคือเก่าคนนะ
ค่ะ
เลยคือยาไปซื้อนะเลยมาเลยมาหูเมือกินแหละหูเมือมาหามาคุยกันเพิ่นขึ้นไปสังวัดถึงสลาเอานุ่มให้ลูกกินกันมา
ขึ้นไปทางศาลาเอานมให้ลูกกิน
เออคือก็นอนลงในเฮือนเฮือนเฮือน
ผู้ผู้ผู้สาวเก่านั่นบ่
เออ
เห็นตอนเพิ่นนอนเอานมให้ลูกกินอยู่บ่
เออว่านอนให้ลูกนอนให้ลูกกินอยู่
ดูดนมจวบๆเลย
เออเจ้า
เห็นนมเพิ่นอยู่บ่
เห็นเห็นแต่ข้อมันเห็นแต่ข้อนมเลย
<laughs> อ่าแต่บ่เห็นบ่เห็นนม
โอ้ย
แต่หัวมันบ่เห็น
แอดบ่าวทองพูนก็ถามคักเนาะ
แต่หัวมันบ่เห็นหัวมันอมนั่นมันกิน
อืมแต่ว่าเด็กน้อยเด็กน้อยนี่ดูดนมอยู่ในความฝัน
เออมันก็เห็นแต่หัวมันหัวนมนี่
ฮ้วย คุณพ่อ
อืม
กกนมนี่
นอนให้เอานมให้ลูกกินแม่นบ่
นอนแข้งแน่เลยแล้วนอนโอเค
ฮ้วยๆๆๆๆมันสิบ่มาอันอันตัวนี้ซะบ่ล่ะคุณพ่อเด็กน้อยดูดนมนี่แหม
มันก็ก็ก็หาหนึ่งหนึ่งก็มันก็
เออ
แม่มันก็ไม่ยิ่งมันก็หาอยู่แหละ
ผู้หญิงเป็นหาบ่คุณพ่อ
อ๋อคุณพ่อเพิ่นตีผู้หญิงเป็นห้าค่ะบ่าวทองพูน
บ่อา
เฮือหลังเก่าเก่าก็เก่าแล้วนะคือเก่าหาหนึ่ง
เก้าเนาะเก้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
เออที่ว่ามักอยู่ในตัวอยู่
เก้าห้าหนึ่ง
อันนั้นคือศาลาบ่คะ
ศาลาเก่า
ศาลาเก่า
ศาลาเก่าเนาะ คุณพ่อให้เป็นเก้า
อ่า เก่าเก่าจะเข้าตะกี้ศาลาให้หมด
ค่ะ
อืมสมัยก่อน
เห็นเซ่ตะกี้
ตั้งแต่สมัยศาลาเป็นไม้อยู่พุ่นแม่นบ่คุณพ่อ
เออเห็นบอกนิ่งศาลากลางบ้านตะกี้เซ่นั่นกลางวัด
อืม
ค่ะ
นั่น
ค่ะ
แต่รุ่นเก่าๆพุ่นเลยเด้
เก่าๆแบบ
ค่ะ
ก็ยังจำศีลอยู่หั่น
ศาลาสมัยสศาลาสมัยก่อนนี่สิเป็นสมัยศาลาเก่าศาลาใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ศาลาไม้บุกบั่นพุ่นแล้วแต่เก่าๆพุ่น
แม่นบ่ ศาลาใหม่ยกพื้นสูงจักหน่อยเนาะสมัยแต่
อืม
เออมันสองชั้นมันก็มีเด้ไปถึงเฮือนคือเฮือนนี่ติล่ะ
ก่อนน่ะ อืม อืมแบบคือจั่งเรือนธรรมดาเรานี่ล่ะแต่ว่า
เออมันเป็น
มันสองชั้นเนาะ
ศาลาสูงๆ
ครับพี่น้อง
ค่ะ
ว่าเอ๊ะว่ามันเขาให้เหล็กงามแม่งแท้เลย
อืมเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เออมันก็ขึ้นมาถึงเฮือนมันก็มานอนให้ลูกกินนม
เนาะค่ะ
อืม
โอ้
เมื่อก็เด้อตัวว่าแล้วใหญ่นั่นก็ค่อยนั่นพุ่นน่ะค่อยมาพุ่นน่ะ
อืม ถ้าอยากหยังจังมา
เออเพราะว่ามันนั่นเพราะว่ามันเขาจำศีลอยู่นั่นว่ะ
ค่ะ โอ้ เขาจำศีลอยู่
เขาจำศีลอยู่นี่ผีน่ะ
ครับคุณพ่อเพิ่น
ตอนนี้ผีจำศีลอยู่
เออแต่ว่ากันใหญ่นั่นเขาก็เอาให้กิน
แต่ว่าอยากหยังก็เอาให้กิน หมายถึงว่า
ไปซื้อให้กินเออไปซื้อมันไปซื้อเองมัน
หมายถึงว่าคุณพ่อสิมีโชคเด้ถ้าเว้าเนี่ยพ่อคุณพ่อนี่ได้กินพร้อมค่ะท่านผู้
เออ ได้
อืมได้กินไ
ชม
กินแล้วเนาะ
ด้กินตำบักหุ่งแหล้ว
ได้กิน
มันก็ ไปซื้อแล้วก็ยามากว่าเดี๋ยวให้ก็กินเดี๋ยว
โอ้
ค่ะ
เขาเดี๋ยวยางกลกันมามัน
คักเด็กเขาละเขาเลยแล้ว
กินตำบักฮุงแต่ว่าตำบักฮุงนี่เป็นคือเส้นหมี่เพิ่นว่าค่ะ
ก็สิมี
นึกภาพออกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าผีสื่อมาให้เนาะค่ะ
ไปซื้อลงกันล่ะก็ยามากเขาเดี๋ยวให้
อืม อืม
ยางคนเขานั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเหล็กมันงามแห้งนะวิตาเหล็กงามแห้ง
ค่ะ คุณพ่อนี่ให้แค่สามตัวนี่แม่นบ่คะ
มันสามตัวแล้วมีเท่านี้พันเท่านี้
สามตัวสองตัวมีบ่
เก้าห้าหนึ่ง
มันมีแล้วก็มีก็สองตัว
ตัดเลนเอาเนาะ
สิบห้าหาสิบเอ็ดถึงตัว
ค่ะ
สิบห้าหนึ่งสี่บ่กันบ่คุณพ่อ
นะ
หนึ่งสี่บ่กันบ่
กันอยู่ว่ามีสี่ว่ามันยิงมันยิงก็เป็นหาคือกันตัว
เออ แม่นบ่ถ้าถ้าผู้
คุณพ่อตีผู้หญิงเป็นหา
ถ้าคุณพ่อตีผู้หญิงเป็นห้าก็บ่ต้องกันเนาะ
ผู้ชายผู้ชายสี่อยู่เลยยิงหาเนาะ
อ่ะผู้ผู้ชายสี่แม่นบ่คุณพ่อคุณพ่อตี
ว่าคือผู้ชายก็เป็นสี่ว่าครับมันยิงตีมันยิงเป็นหา
ปกติเห็นแต่คนตีผู้หญิงเป็นสี่ผู้ชายเป็นห้าเนาะอันนี้ผู้ชายคุณพ่อเพิ่นตีผู้หญิงเป็นห้าผู้ชายเป็นสี่
ค่ะ
โอ้ยพันเสือเห็นว่า
อืมครับครับ
ค่ะ
เห็นว่าพันเสือเห็นแต่มันยิงไม่เป็นเป็นหาเห็นว่าเสือเห็นว่า
อืมครับ
ค่ะเพราะว่าความฝันแต่ละคนบ่คือกันค่ะเบาท้องพูน
ครับ แม่นแม่นแม่นครับเพราะ
เห็นว่าพัน
ค่ะ
ว่าแต่ละคนตีตัวเลขบ่คือกันเนาะคุณพ่อเนาะ
นั้นก็เป็นเห็นว่า
ค่ะ
ส่วนนั้นก็พันว่าเรื่องนั้นนั่งเห็นกันมันยิงก็มันเป็นหาหาเห็นว่าส่วนนั้น
ค่ะ
โอ้สี่สี่เด้อเนาะ
แม่นบ่คุณพ่อ บ่แม่นสี่สี่ สี่สี่แล้วคุณพ่อนั่น
ว่า
แม่นสี่สี่เลยนั่น
ว่า
ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมเพิ่น
อ่าสี่สี่ ถ้ามักก็ตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
ที่เอาที่เอาใส่ก็
อ่ามักก็ตีเอา
ค่ะ ถ้าผู้
สี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะเด็กน้อยดูดนม
ซื้อสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้ซื้อเก้าหนึ่งสี่ก็ได้
เอ่อ
กะกันไว้ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะเก้าสี่หนึ่งเนาะ
เออสามตัวซื้อเก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่เลย
เก้าหนึ่งสี่แม่นบ่
เก้าสี่เก้าสี่หนึ่งหลดละ
เก้าสี่หนึ่งกับ
เออ
เก้าห้าหนึ่งเนาะ
เออนี่แหละมีสองหลุมนี่แหละ
ค่ะ กันไว้แน่ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่ามียิงมันเป็นมียิงมันเป็นสี่ให้เป็นหาเนาะ
เป็นสี่เป็นห้าก็
ค่ะน้ำผู้หญิงนี่เป็นสี่เนาะ
เออ
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นตีเป็นห้าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมตีเป็นสี่ก็
เออ ใส่เอาเลย
ลองกันไว้จักหน่อยเนาะครับเนาะสี่หนึ่ง
เออ
ค่ะ
สี่หนึ่งหล่นเก้าสี่
ครับสี่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
หนึ่งไว้เลยหล่น
แม่น
เก้าสี่
เพราะว่า
คือ
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเห็นนอนเอานมให้ลูกกินจ๊ะๆคักๆเลยคุณพ่อเนาะเออคัก
เห็นแล้วก็กินนมลูกกินนมก็เพื่อเมื่อกันเด้อเขาก็
อืม
เมื่อเมื่อขันยาเขาไม่กินไม่ขันยาอย่างเขาก็ว่าแน่
อืม
อืม
ยังที่ซื้อกินหรอกคนน่ะ
แสดง
ค่ะ
ยังจำศีลอยู่ยังจำศีลอยู่มันน่ะ
ว่าเลขมันมาแล้วล่ะ ครับ
ค่ะ โอ้จำศีลผีจำศีลเนาะ
เออจำศีลอะไรล่ะ
ครับครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ
ครับ
งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะ
เออ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีอะไรล่ะมีเท่านี้ละ
ค่ะ
ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้โลดงวดนี้
ครับ
มั่นใจ
แล้วเขาอยู่ดอกงวดนี้
อ่ามีโค้งสุดท้ายเนาะ
รอโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะ
รอยโค้งสุดท้ายอีก
เออถึง
คุณพ่อ
เทื่อหนึงเนาะ
มาอีกคนสุดท้ายขึ้นมา
ค่ะ เดี๋ยวแอดมาตามโค้งสุดท้ายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
เออแม่นอยู่ข้างมาอีก
ค่ะต้องตามให้สุดค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเบิ่งคลิปที่สองนี่ต้องตามให้สุด เหลือโค้งสุดท้ายอีกค่ะสิมาสรุปให้ฟังเนาะค่ะว่า เลขของคุณพ่อนี่สิอยู่ตัวใดเนาะค่ะ
มันจะอยู่มันอยู่เออ
ครับ
แล้วก็มาเลือกเอาบัดนี้มักตัวใดค่ะ
ครับ คือสองคลิปนี้เลขนี่
ยังบ่ทันอยู่
วนวนอยู่ตัวเดียวกันอยู่เนาะคุณพ่อ
ค่ะ
ตัวเดียวกันนี้ใส่
เปลี่ยนเปลี่ยนตัดเปลี่ยนตัวเดียวเนาะ
แค่จะเลขหนาสามตัว
เปลี่ยนตัวเดียวเป็นตัวเรียกหน้าแต่ว่า
ค่ะ
สองตัวหลังนี่คือเก่าอยู่เนาะ
ค่ะ
สองตัวหลังคือเก่า
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขพ่อเป็ดยังบ่ทันหยุดเนาะค่ะ
ครับ
ยังบ่ทันอยู่ค่ะ
ยังยังมีเคลื่อนอยู่ยังไง
แอดบอกไว้ก่อนค่ะล่อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับ
โค้งสุดท้ายนี่สิฟันธงได้เนาะค่ะว่าเลขของคุณพ่อสิหยุดอยู่ตัวใดเนาะค่ะ
มันยังไหลอยู่เลย
ค่ะ ยังไหลอยู่ค่ะ
ยังเคลื่อนไหวอยู่
แต่ว่าแต่ว่ามันอยู่ก็อยู่
แต่คุณพ่อมั่นใจตัวใด
นี่แหละ นี่แหละเก่าหาหนึ่งนี่แหละ
เก้าหาหนึ่งบ่
เพราะว่ามัน
ในสองฝันนี่คุณพ่อมั่นใจยังฝันมั่นใจอยู่สองตัวถ่ายคือเก่าเนาะ
เขาตัวขายเก่าพันตัวก่อนก็คือ
อืม
หาหนึ่ง
มันมาหาหนึ่งคือเก่า
แม่นแม่นหาหนึ่ง
คุณพ่อมั่นใจสองตัวไทายก็คือหาหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
มั่นใจหาหนึ่งแต่ว่าตัวหน้านี่ยังยังยังเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหนังอยู่เนาะแต่ว่าแต่ว่าตัวหลังยัง
หาหนึ่ง ยังเปลี่ยนกันยังเปลี่ยนกันคือให้มองหันมันเปลี่ยน อืม
ตัวหลังยังอยู่คงที่อยู่
คงที่เนาะตัวหลังยังคงที่อยู่
อืม เพิ่งบางทีนึงเห็นว่ามันเปลี่ยนเอาเก่าไว้ทั้งหน้าเอาแปะไว้ทั้งหลังบัดกลับมาเอาแปะไว้ทั้งหน้าเอาเก่า
อืม
แมน
ทั้งหลังเห็นว่ามันมาซับกันอยู่
ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะคุณพ่อเนาะ
มันเปลี่ยน
ต้องพาโค้งสุดท้ายฟันธงว่าจะอยู่หม่องใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะอยู่เมืองไหนมันนะ
นะ
คุณพ่อเป็ดนี่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ หลายงวดที่ผ่านมาแต่ว่าที่ติดติดๆกันก็คือสองงวดติดเนาะค่ะ งวดแรกหาศูนย์สี่เนาะคุณพ่อ เข่าสามตัวงวดที่สองแปดเก้าตรงๆค่ะท่านผู้ชม ตรงๆมาแล้วสองงวดติดราคางวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะ ขอสามตัวค่ะ งวดนี้งวดที่สามขอสามตัวตรงๆอีกครั้งหนึ่งให้แฟนคลับได้เฮเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะพ่อแพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเป็ดครับขอบคุณครับสวัสดี
เออโชคดีโชคมาทุกคนงวดนี้
ค่
ครับ
ไปซื้อไว้โลดลอตเตอรี่
ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปวัดเพิ่นว่าค่ะ แล้วไปพ้อผู้สาวเก่าเพิ่นว่า ผู้สาวเก่านี่ก็เลยถามว่าพ่อเป็ดสิกินหยังเนาะพ่อเป็ดเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินตำบักฮุงเพิ่นว่า ผู้สาวเก่าก็เลยซื้อมาให้กินเนาะค่ะ อยากหยังก็สิซื้อให้กินเบิดเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดนี่ก็ได้กินตำบักฮุงค่ะท่านผู้ชม บ้านนี้ผู้สาวเก่าเพิ่นนี่ก็ขึ้นไปนอนอยู่เทิงศาลาเพิ่นว่าค่ะ นอนบ่นอนซื่อๆเอาลูกน้อยเนาะค่ะเอาเด็กน้อยนี่ดูดนมพร้อมเพิ่นว่าค่ะศาลาก็เป็นศาลาเก่าๆเพิ่นว่าค่ะแต่สมัยดึกดำบรรพ์ผุนเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดนี่ก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าห้าหนึ่งเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะเก้านี่ตีมาจากศาลาเพิ่นว่าเป็นศาลาเก่าศาลานี่ตีเป็นเก้าเพิ่นว่าค่ะห้านี่ตีมาจากผู้หญิงเพิ่นว่าผู้สาวเก่าเพิ่นตีเป็นห้าเนาะค่ะหนึ่งนี่ตีมาจากเด็กน้อยเด็กน้อยดูดนมเนาะค่ะตีเป็นหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าห้าหนึ่งค่ะเป็นเลขตีจากฝันส่วนเก้าสี่หนึ่งนี่เป็นโตกันเนาะค่ะเป็นโตกันจากห้า จับมาเป็นสี่เนาะค่ะเป็นเก้าสี่หนึ่งเพิ่นว่าค่ะเพราะว่านังคนก็ตีผู้หญิงเป็นสี่พ่อเป็ดเพิ่นก็เลยกันให้เป็นเก้าสี่หนึ่งค่ะส่วนห้าหนึ่งนี่ ตัดออกมาเนาะค่ะจากเลขสามตัวเก้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งนี่มาตั้งแต่คลิปแรกแล้วพ่อเป็ดว่ามักแห้งเน้นเพิ่นว่าสองตัวท้ายนี่บ่เปลี่ยนเพิ่นว่าแต่ว่า ตัวที่สามเนาะค่ะตัวหน้าตัวที่สามนี่เปลี่ยนอยู่เพิ่นว่าค่ะ หลักสามนี่เปลี่ยนเพิ่นว่าแต่ว่าสองหลักท้ายนี่บ่เปลี่ยนเพิ่นว่ายังเน้นห้าหนึ่งตัวเก่าเนาะค่ะตั้งแต่คลิปแรกแต่ความฝันแรกเพิ่นว่าพ่อเป็ดเพิ่นว่าตอนนี้ผีกำลังจำศีลอยู่เพิ่นว่าค่ะรอโค้งสุดท้ายอีกเพิ่นว่าค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะอย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวนิ้งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำเนเด้อค่ะค่ะคลิปนี้สาวนิ้งขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ